น้องแพง ตอบคำถามพ่อก่อน วันนี้มาทำอะไร
มาเล่นบ้านลม
บ้านอะไรนะ
บ้านลม
ดู นางอยากมานานแล้วไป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  ไปทางไหนลูกไปข้าทางนี้ข้าทางนี้ ข้าทางนี้ก็ได้นี่ไง เดินไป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  เฮ้ยแม่ไปแล้วแม่นำไปแล้วแม่นำไปแล้ว เอาตายตายตายลูก เฮ้ยเราเป็นทหารตายได้ตายได้ เอาตาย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 เอาไหลลงไหลลง ฟิวโอ้เอาปีนปีนปีน เอ๊เดี๋ยวพ่อไปรอข้างนอกนะหนูหมุนลงนะ เดี๋ยวพ่อไปรอข้างนอก มายางมายางน้องแพงมายาง
ทุกท่านนะคะคุณระบบที่สวมใส่สายรัดข้อมือสีชมพูหนึ่งเส้น
ไหลเลยลูกไหลเลยไหลเลยไหลเลย
หมดรอบหมดเวลาแล้วนะคะสีชมพูหนึ่งเส้นภายเกียร์1 ชั่วโมงหมดรอบหมดเวลาแล้วค่ะใจด้วยขอบคุณค่ะ
<laughs> แม่กับลูกแม่กับลูก <laughs> โอ้ยโผล่มาแล้ว เอาเล่นเลยลูกหนูอยากเล่นอะไรวิ่งไปเลยลูกวิ่งเล่นเลย เอาอยากไหลใหม่ไหมไหลใหม่ไหม ขึ้นมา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  ไปเร็ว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  ฮึบจับมือพ่อจับมือพ่อจับมือพ่อเอาไปเดินไปทางไหนทางไหนทางไหน เอาไปแล้วเร็วแล้วแล้วแล้วเอาปีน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  เป็นไงวะเป็นไงวะ เอาเว้ยพอเล่นมั่งเว้ยพอเล่นมั่งแล้วอืดโอ้ยพอขึ้นแล้วฮึบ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  นี่พ่อมาทางนี้ลูกพ่อมาทางนี้นี่มาเล่นข้างบนนี้ก็ได้แล้ว นี่พ่อยิงปืนนะ ปี๊บปุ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 ๊บ โอ้เครื่องเล่นดีมากเลยครับ ไหนแม่ลูกไปไหนแล้ว ไหนวะ น้องแพง อึ๊บเป็นอุโมงค์ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เอาเรามาเล่นปืนกันก่อนนะครับ มาแล้ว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  <laughs> ลงมาหาน้องแพงวับ ตายมาตายมาตายมา โอ้ยแม่เข้าไปต่อยมวยแล้ว มาไปไปไปเราไปยิงปืนกันลูก
ช้าด้วย
เอาถือลูกบอลไปลูกหนึ่งนี่หนู เอาน้องแพงไม่สนใจแล้วไปไหนวะ <laughs> โอ้ยน้องแพงไม่รอพ่อเลยโอ้ยมีเสาหนามด้วย โอ้ยโอ้ยมีชิงช้าด้วย เอา <laughs> เอาโยกโยกโยกโอ้ย
ช้ามันเอียง
เชือกมันจะขาดโอ้เอา วิ่งวิ่งไปวิ่งไปมีด่านนู้นด่านนู้นด่านนู้นด่านหนามลูกด่านหนาม
มีช้าตรงนู้นอีกโอ้โห
โอ้โห ไปไหนไปไหนต่อไปทางนี้ลูก กลับทางนี้เร็ว มีกลับทางนู้นกลับทางนู้นตามแม่ไปตามแม่ไปตามแม่ไป เอาทางนี้เอา ผ่านด่านหนามผ่านด่านหนามเอ้ย <laughs> ไปไหนแล้ว ขึ้นไปยิงปืนกันแล้วไปน้องแพงขึ้นไปยิงปืนกันเอาถือลูกบอลไปด้วยลูก เอาลูกบอลไปใส่ลูกใส่กระสุนด้วย โอ้โหสนุกแล้วสนุกแล้ว แม่มึงหลบนะ เอาใส่ใส่ใส่ เอาใส่ไม่ได้เหรอ
เขาไอ้ยิงยังไง
ไหนวะแล้วเขาต้องใส่อะไรนะเอานี่ยิง นี่กดปุ่มฝั่งฝา ยิง กดปุ่มกดปุ่ม น่ะให้สอนลูกให้สอนลูก
นี่เห็นปุ่มมา
ปุ่มอยู่นั่นลูกยิง
ไม่เห็นมีอะไรเกิด
เอาไม่ดังฝั่งนู้นดังลูกไปวิ่งไปฝั่งนี้ วิ่งอ้อมไปวิ่งอ้อมไป โอ้ปีนอีก <laughs> ตุ้ง <laughs> ไปโอ้ มีหนามด้วยเอามีตุ่มด้วย เฮ้ยตรงนี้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 ต้องกระโดดตุ้ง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  น้องแพงมานี่ก่อนลูก มายิงปืนฝั่งนี้เร็ว ฝั่งนี้มีปืนที่ยิงด้วยนะ นี่ฝั่งนี้มีปืนที่ยิงด้วย นี่มีเสียงด้วยนะ
ไปที่ลูกไปยิงปืน
นี่มีเสียงด้วยลูก
ไป
เดี๋ยวพ่อยิงให้ดูนะ อ้าวไม่มีเสียงแล้วว่ะ อ้าว สงสัยลมจะหมดอ้าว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  เขาไม่ปุ่มให้กดนะครับ แต่ลมไม่ค่อยมี ยังไง ไปไหนแล้วนะ โอ้โหไปทางนู้นหน้านู้นแล้วกับแม่กับลูกพ่อต้องลงแล้ว โอ้นู่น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  นี่แน่
หนูเล่นไรเดอร์หนูป่ะ
อุ้ย
หนูเล่นไรเดอร์หนูป่ะ
หนูอยากวิ่งเล่นสไลเดอร์อันสูงไหมลูก เราไปเล่นด่านด้านบนกันลูกขึ้นทางนู้นลูกขึ้นทางนี้ถูกแล้ว อ่ะ อึ๊บ เออ ไม่ต้องโอ้ยเดี๋ยวพ่อตามไม่ทันเดี๋ยวพ่อตามไม่ทัน อึ๊บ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  เอาขึ้นไต่ขึ้นไปลูกไต่ขึ้นไป ไต่ขึ้นไป มาเล่นด่านนี้ก่อนเล่นด่านนี้ก่อนนี่เลี้ยวเขานี่ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายลูกไปทีละชั้นไปทีละชั้น ค่อยๆเดินนะค่อยๆเดินนะเออเดินไปเลยลูกไม่ต้องกลัวไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ไปได้เลยลูกแต่ค่อยๆไต่ไปค่อยๆไต่ไป คานไปคานไปคานไป คานไปลูกคานไป เอาน้องแพงผ่านด่านได้แล้วผ่านได้ไหมโอ้ผ่านด่านได้แล้วเอาผ่านสะพาน ขึ้นสะพานลูกขึ้นสะพาน เอาจับไปด้วยนะจับด้วยนะ การทรงตัวจับยึดให้มั่นนะลูกโอ้เก่ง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 น้องแพงผ่านด่านไปได้อีกแล้ว
ไว้ คุณลูกค้าทุกท่านนะคะคุณลูกค้าที่สวมใส่สายรัดข้อมือสีม่วงหนึ่งเส้นใช้เพียง
ฮึบ พอขานมั่งพอขานมั่ง
หมดรอบหมดเวลา
รอพ่อด้วยรอพ่อด้วย
สีม่วงหนึ่งเส้นใช้เพียงหนึ่งชั่วโมง้
โอ ยหงายท้องไปแล้ว
หมดรอบหมดเวลาแล้วค่ะมาได้ขอบคุณค่ะ
เอาเอาเอา เอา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 ผ่านด่านได้แล้วเอา เอาด่านคานด่านคาน เอามา มา มาโอ้เก่งเว้ยลูกสาวพ่อเก่งจัง ไปด่านไหนอีกลูกขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน เอาไป โอ้โหมันเร็วกว่าพ่อมันอีก ไปทางไหนต่อลูก ทางนี้ทางนี้ เอาค่อยๆไต่ไปลูก เฮ้ยทางนี้เป็นอะไร เป็นกระจก หนูสู้ไหวไหม พี่เขาไปแล้วลูกพี่เขาไปแล้วหนูไหวไหม ระวังลูก หนูไหวไหมลูกเอา น้องเพลงไปไหวไหม หลานใสใสใสมันใสไปเลยลูกไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยลูก ไปไปลูกไป โอ้เก่งจังเลย
ไปทางนี้
เอาไปทางนี้ลูกเอาไปทางนี้ มองทางด้วยไป ทางซ้ายมือลูกซ้ายมือ อึ๊บ อึ๊บ ไปทางไหนต่อไปทางไหนต่อ
ทางนี้ ลงไปเลย
เอาตายลงไป โอ้น้องแพงเก่งไว้ตายเก่งด้วยโอ้ย
ไปแล้วนะคะ ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวใจะเย็นน้องอยู่ข้างหลัง <laughs> อ้าวไปทางไหนต่อลูกลงทางนี้ลูกทางนั้นหนูไปแล้วไปทางนี้ ลงได้ไหมเป็นทางนั้นไปทางลงไหม นี่ลงสไลเดอร์ไหม
ไม่เอาอันนี้เป็นหูไป
สูงไปทางนั้นสูงไปก็ลงทางนี้ลูก อึ๊บ เอาไปลงลง ลงทางนี้ลูก นี่ไง นี่ทางลงลูก ค่อยๆไต่ลงไปแม่ลงไปแล้วแม่ลงไปแล้ว แม่ลงไปรอข้างล่างแล้วลูกค่อยๆไต่ เอา สู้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 ไต่ลงไปเรื่อยลูก เออหนูสู้อยู่แล้วน้องแพงบอก <laughs> เอาละไปทางไหนต่อลูกเอาไปทางนั้น เอาไหลลงไปเลย ค่อยๆไหล แม่รอรับด้วยนะแม่รอรับอยู่ลูกไม่เป็นไร ไป <laughs> รอพ่อด้วยรอพ่อด้วย นี่นางก็เข้ามาทำกับข้าวกินแล้วนะจ๊ะ อ้าวติดเตาแก๊สเตาแก๊สอยู่ไหน ว้าวอุ้ยผักเต็มเลยนี่น้องแพง นี่มีข้าวโพด อะไรเนี่ยแก้วมังกรมะเขือเทศ องุ่นชมพู่ วันนี้น้องแพงจะทำกับข้าวอะไรให้พ่อกิน อะไรนะลูก
ทำผลไม้ให้
ยำผลไม้ โอ้จ้าพ่อรอเอาพ่อรอกินพ่อรอกิน นู่นตะหลิวอยู่นู่นนะ อะไรอันนี้คืออะไรลูก มันฝรั่ง เลือกไปทำกับข้าวลูกหนูเลือกอะไรก็ได้น่ะ โอ้
นี่หนูเจอ
นี่ชมพู่ก็มีนะ
หนูเอาไปพูดกันเอาผมพูดไม่อร่อยเลย
เหรอ อ๋อพูดไม่อร่อยเหรอ
อร่อยที่ให้
อร่อยเหรอ
ผลไม้
อ๋อนี่นั่งได้นะเก้าอี้ให้นั่งนะ
นี่เขียงลูกเขียง นี่มีดปอกลูกมีดปอกไว้ปอกผลไม้
ทั่วว่ะ จีนหวาน
แม่เล่นอะไร ผัดขิงเหรอ อ้าวทำกับข้าวเลยจ้า หาอะไรเจอไหมลูก นี่ข้างล่างก็มีอีกนะของอุปกรณ์ลูก นี่มีอุปกรณ์ด้วยนะ นี่ใส่เลยละโอ้ผัดได้เลย โอ้นี่เครื่องเวฟเครื่องเวฟ
เพราะถังรอดร้อน
อันนี้ตู้อบไมโครเวฟนะลูก
ใช่
นี่หม้อ หนูจะเอาอะไรอบไมโครเวฟป่ะล่ะ ต้มเหรอลูก อันนี้หนูต้มอะไร
นี่ค่ะ
อ๋อต้มผักกับมะเขือเทศเหรอ นี่เปิดแก๊สได้ด้วยนะเปิดปิดแก๊สได้ด้วยนะเปิดปิดแก๊สด้วยนะ ทำอะไรต่อลูก ทำอะไรคะ
เอาไป เหมือนกัน
ได้ไหม อันนั้นองุ่นใช่ไหม มันคืออะไรลูก องุ่น เอาน้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้วลูก น้องแพง น้องแพงน้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้วเอาขึ้น <laughs> แม่เล็กนั่งเหนื่อยเลยวิ่งตามน้องแพงเมื่อกี้ ดูดิแม่เล็กนั่งเหนื่อยเลยลูก เวฟเหรอเวฟเอาตั้งเวลาด้วยนะกี่นาที เอากี่นาทีลูกบอกด้วย นั่นแหละนั่นแหละ โอ้เอา1 นาทีนะ1 นาทีหรือ1 ชั่วโมง เอา1 นาทีหรือ1 ชั่วโมง <laughs> ตั้งใจเล่นตั้งใจเล่น
ลูกขอบคุณค่ะ
โอ้ต้มเสร็จแล้วเหรอเอ้าของพ่อไม่ได้กินเลยไม่ได้แม่ แม่ได้คนเดียวได้ไงอ่ะ
ค่ะแม่กินอิ่มแล้วลูก เอาให้พ่อบ้างลูก
เอาพ่อจะแข่งเอาผักกันนะให้ได้แข่งเอง
อะไรนะคะ
พ่อแข่งเอาผักกันนะให้ได้แข่งเอง
อ๋อให้พ่อเจ๋งกินผักด้วยจะได้แข็งแรงอ้าวตั้งเวลากี่นาทีคะ เอากี่นาทีลูก ที่หนูจับคืออะไรลูก เนี่ยที่หนูจับอยู่ในมือคืออะไรคะ อะไรนะ ส้มโห ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับก็พาลูกสาว มา เล่นบ้านบอลนะครับก็ โรบินสันสุพรรณบุรีนะครับก็ สัญญากับนางไว้นะครับ ใช่ไหมลูกพ่อสัญญากับหนูไว้ว่าพ่อไปทำอะไรนะ
ให้หนูเล่นบ้านน้อง
อ๋อให้หนูพาหนูมาเล่นบ้านบอลเอาละเดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดเรียนหนูต้องตั้งใจเรียนนะรู้ไหม อ่ะคุยกับพี่ก่อนคุยกับพ่อก่อนเดี๋ยวบ๊ายบายกล้องไปพร้อมกันลูกน้องแพง บ๊ายบายเอาไม่สนแล้ว <laughs> เอาบ๊ายบายใหม่ลูกบ๊ายบายบายบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย